ไก่อบซอสสปาเกตตี้ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวเราจะหมักไก่ก่อนค่ะ ใช้เป็นปีกไก่นะคะ เทซอสสปาเกตตี้ใส่ลงไป แล้วก็ขยำให้เข้ากัน และพลาสติกค่ะ เดี๋ยวเราจะหมักไก่ไว้นะคะ เตรียมกระดาษฟอยล์ เอาไก่ที่หมักไว้แล้วใส่ลงไป แล้วก็ห่อกระดาษฟอยล์ ใส่ลงในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ไก่ที่เราอบไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เราก็จะใส่มอสซาเรลล่าชีสลงไป ใส่ให้เยอะๆตามชอบได้เลยค่ะ อบให้ชีสละลายค่ะ ไก่อบซอสสปาเกตตี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะชีสเยิ้มๆเลย วันนี้จะมาทำขนมเมนูกล้วยไข่ทอดง่ายๆค่ะ เอาไว้กินเล่นๆนะคะ ปอกกล้วยไข่เตรียมไว้ค่ะ เราจะทอดทั้งลูกเลยนะคะ เตรียมแป้งทอดกรอบค่ะ ใส่กะทิลงไป แล้วก็คนจนแป้งเข้ากันดีเลยนะคะ คนให้แป้งเนียนดีเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ งาดำคั่ว งาขาวคั่ว ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใช้ไฟกลางในการทอดค่ะ รอให้น้ำมันร้อน เอากล้วยที่เราปอกไว้ ชุบแป้งที่เราเตรียมไว้ค่ะ แล้วก็ชุบด้วยเกล็ดขนมปัง คลุกให้ทั่วเลย แล้วก็พักไว้ก่อน พอน้ำมันร้อนได้ที่เราก็ใส่กล้วยลงไปทอดค่ะ คนเบาๆ ทอดให้สุกกรอบดีเลยค่ะ เคล็ดลับก็คือน้ำมันจะต้องเยอะนะคะ ให้ท่วมกล้วยเลยยิ่งดีค่ะ จะทำให้กรอบง่าย ดูให้สุกเหลืองดีก็ตักขึ้นเลยค่ะ วางบนกระดาษซับมันค่ะ กล้วยไข่ทอดง่ายๆก็เสร็จแล้วค่ะ ทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไล เมนูวันนี้กะทิแตงไทยค่ะ ผ่าแตงไทยค่ะ เอาเม็ดออก ใช้ช้อนขูดแบบนี้ค่ะ ปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ หั่นขนุนเป็นชิ้นเล็กๆเตรียมไว้ค่ะ เตรียมหม้อเทกะทิใส่ลงไป เปิดแก๊ส เติมน้ำสะอาดใส่ลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อไม่ให้กะทิข้นเกินไป ใส่ใบเตยลงไปเพิ่มความหอม เกลือค่ะ น้ำตาลมะพร้าว คนให้น้ำตาลมะพร้าวละลายดี พอกะทิเดือดแบบนี้ใส่ขนุนลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้กะทิหอมขนุนด้วย เดือดอีกรอบก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ตักแตงไทยใส่ถ้วย ใส่ขนุนลงไปนิดหน่อยค่ะ ราดด้วยน้ำกะทิที่เย็นแล้ว กะทิแตงไทยก็เสร็จแล้วค่ะ กินเย็นๆอร่อยชื่นใจค่ะ